เสวนาวิชาการสืบค้นวิเคราะห์ บันทึกมรดกธรรมในพระพุทธศาสนากับสังคมที่ก้าวไป ในหัวข้อ นิมิตโอภาสในพระพุทธศาสนาเถรวาท การเห็นนิมิตโอภาสเท่ากับว่าติดนิมิตเกิดกิเลสใช่ไหมคะ
จริงๆในเรื่องนี้เป็นงานวิจัยของ อาตมาภาพเองเนาะเป็นงานวิจัยป.โทในหัวข้อเรื่องวิเคราะห์นิมิตและโอภาสในปกรณ์วิเศษวิสุทธิมรรคถ้าเราพูดถึงข้อมูลปฐมภูมิ มีส่วนหนึ่งในอรรถกถาขุททกนิกายจุลนิเทศ ที่พระพุทธโฆษาจารย์นำมาอ้างนะครับท่านบอกว่า โอภาสาทโยธัมมาธรรมทั้งหลายมีโอภาสเป็นต้น นมัคโคไม่ใช่หนทางแล้วก็ อุปกิเลสวิมุตตังวีถิปฏิปันนังวิปัสสนาญาณังมัคโค ก็แปลให้ผู้ที่ศึกษาบาลีฟังด้วยเนาะว่าเป็นทางแห่งวิปัสสนาญาณ จะต้องพ้นจากอุปกิเลส พูดง่ายๆก็คือท่านมองว่า โอภาสหรือแสงสว่างที่เห็นในสมาธิท่านคือพระอรรถกถาจารย์รวมถึงพระพุทธโฆษาจารย์มีทัศนะว่าเป็น กิเลสอย่างละเอียดนะครับมาจากวิวิเศษแจ้งต่างปัสนาการเห็น อนุ อุปะ เข้าไปใกล้มั่นนะครับกิเลสะคือถ้าเราแปลตาม แยกย่อยศัพท์เราจะงงแต่ถ้าเราแปลโดยรวมก็คือเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดของผู้เจริญวิปัสสนา ซึ่งก็ในงานค้นคว้าของหลวงพี่ก็ตอบปัญหาตรงนี้แหละว่า มันไม่ใช่เสมอไปว่าแสงสว่างทั้งหมดจะต้องเป็นวิปัสสนูปกิเลสการเห็นนิมิตโอภาสเราก็ไปนิพพานได้นะครับเหมือนอย่างมัชฌิมนิกายอุปริปนาส เนี่ยในอุปกิเลสสูตรเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระอนุรุทธะว่าอนุรุทธานิมิตตังปฏิวิชิตพังดูก่อนอนุรุทธะเราเห็นแจ้งนะครับปฏิวิชิเนี่ยเห็นเฉพาะเห็นแจ้งถึงนิมิตนะในก่อนปุเพวะนะสัมโพธาอภิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมาโนตอนเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่จะตรัสรู้อนุตตรพระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย โอภาสันเจวะสัญชานามิทัสนัญจรูปานังคือต้องเห็นทั้งแสงสว่างและเห็นรูปด้วย ดังนั้นการที่ตอบว่าเป็นกิเลสอย่างเดียวเนี่ยคำตอบนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับต้องยึดข้อมูลปฐมภูมิหรือพุทธพจน์เป็นหลักด้วย
เห็นแสงสว่างขณะนั่งสมาธิเป็นวิปัสสนูปกิเลสเท่านั้นใช่ไหมคะ
การเห็นแสงสว่างขณะนั่งสมาธิเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นแจ้ง เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นแจ้งอย่างหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิปัสสนูปกิเลสเท่านั้นเนื่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับท่านตรัสว่าอหังโอภาสันเจวะสัญชาไนยังรูปานิจปัสสยัง เอวัมเมอิทังญาณทัสนังปริสุทธตรังอสาติ หมายความว่าเมื่อเราเนี่ยพึงรู้โอภาสพึงเห็นรูปนะครับญาณทัศนะของเราเนี่ยยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นวิปัสสนูปกิเลสอย่างเดียวเห็นแล้วญาณทัศนะของพระผู้มีพระภาคเจ้าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น มันจึงเป็นสิ่งที่เราควรรู้ควรเห็นครับ
วิธีการตั้งธาตุฐานจิตศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำไม่มีในพระไตรปิฎกบาลีเถรวาทสามารถเทียบเคียงกับวิปัสสนาจารย์ในด้านใดบ้างคะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ มีบันทึก ของพระพุทธรังสีทฤษฎียานหรือเป็นคัมภีร์ของมหาใจวัดบรมนิวาสซึ่งท่านเป็นอีกนิกายหนึ่งนะท่านเป็นนิกายธรรมยุตและท่านบอกท่านได้รวบรวมใบลานตั้งแต่สมัยครั้งต้นกรุงศรีอยุธยาผ่านเถราจารย์ผู้ปฏิบัติเนี่ยหลายสิบท่านจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนวัดราชสิทธารามเนี่ยก็ได้รวบรวมคัมภีร์นี้เอาไว้แล้วก็สอดคล้องกันโดยเฉพาะในเรื่องการตั้งธาตุแก้ธาตุถ้าดูรูปจะเห็นว่าการตั้งธาตุท่านสอดคล้องกับของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป๊ะเลย จะเห็นถึงการตั้งแก้โรคภัยไข้เจ็บท่านบอกให้ตั้งนะโมพุทธายะนะนะหมายถึงน้ำที่เลี้ยงดวงอาโปธาตุโมหมายถึงสิ่งที่เลี้ยงปฐวีธาตุพุทธหมายถึงเตโชธาตุทาหมายถึงวาโยธาตุที่หุ้มห่อชีวิตเอาไว้และยะเป็นอากาศธาตุอยู่ตรงกลางแต่ของหลวงปู่เนี่ยศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายหน้าธาตุน้ำขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลม ซึ่งในคัมภีร์โบราณเนี่ยบอกถ้าเห็นดวงธาตุชัดใสแจ่มเข้าโลมาปีติวนขวาด้วยนะไม่ได้วนซ้ายวนขวาไปรอบๆดวงธาตุของเราเริ่มจากน้ำไปดินดินไปลมลมไปไฟเนี่ย จะสามารถกลั่นธาตุของเราเวรกรรมที่ทำมาเนี่ยก็จะตัดกลายเป็นอโหสิกรรมโรคภัยไข้เจ็บก็หายได้ ครับนี่เป็นของเก่าเอามาเป่าฝุ่นใหม่พูดถึงเรื่องนิมิตเนี่ย ก็มีหลายท่านเข้าใจว่าการดูดวงแก้วก็ดีการกำหนดองค์พระก็ดีเป็นการติดนิมิต เราจะต้องสละหมายถึงเป็นอนิมิตตเจโตสมาธิคือสมาธิที่ไม่มีนิมิตนิมิตแปลว่าเครื่องหมายแปลว่าเครื่องกำหนดจริงๆมีบริกรรมนิมิต กับ อุคหนิมิตแล้วก็ปฏิภาคนิมิตนะในในแง่มุมของพระอภิธรรมหรือพระธรรมสังคหกาจารย์ผู้รจนาพระอภิธรรมทั้งหลายท่านก็จะจัดไว้เท่านี้ แต่ในคัมภีร์เก่าๆเนี่ยของเราพอดีไปเจอในงานวิจัยนะครับลงพื้นที่ภาคสนาม ชื่อพระครูสาครสุวรรณคุณ ท่านอยู่ในสมัยตอน รัชกาลที่เก้าองค์นี้ชื่อเขาเรียกหลวงพ่อสายจันสุวรรณจันโทนะครับท่านจะมียันของท่านไว้เลยเป็นยันพุทธนิมิตก็จะเป็นรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วท่านก็บอกเนี่ย การนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นนิมิตไม่ผิดอะไรเป็นสิ่งที่ดีค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองเจ็บไข้ได้ป่วยก็ที่หนักก็หายที่ไหนก็รักนะอายุไขก็จะยืนยาวท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดกระโจมทองอำเภอบ้านแพ้วนะครับจังหวัดสมุทรสาครแล้วมีเกร็ดว่าในตัวยันของพุทธนิมิตเนี่ย จะมีเกี่ยวกับเรื่องอิติปิโส รัตนมาลาหรืออิติปิโสร้อยแปดบทเกี่ยวกับพุทธคุณนะครับพุทธคุณเนี่ยเกี่ยวยังไงก็สัมมาอรหังก็เป็นหนึ่งในพุทธคุณ ผู้ห่างไกลจากกิเลส โดยชอบนะ ยันเนี้ยจริงๆก็ได้ความอนุเคราะห์จาก เจ้าคุณหลวงปู่พัด ท่านท่านหยิบยันมาหยิบยันที่อยู่ในในในภาพในคอมท่านอ่านเลยนะเออนะโมพุทธายะนะชาลีติมะอะอุท่านอ่านแล้วก็ได้อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กังวลคัชชิมาช่วยอ่านตรงท่อนกลางว่าวัดตระกระโจมทองก็หมายถึงวัดกระโจมทองเนี่ยตั้งแต่สร้างวัดขึ้นมากี่ร้อยปียันนี้เป็นของคู่วัดที่พูดนี่คือชี้ให้เห็นว่าการนึกถึงองค์พระก็ดีดวงแก้วก็ดีนะครับก็ทำให้ใจของเราสงบทำให้ใจของเราพบ ความสุขภายในได้ เจริญพร